ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเขาก็ดุเอาอีกหรอก ฮะพระเขาแตกไป2 องค์แล้วเนี่ย เรื่องเลยเราโซนไหมโซนไหม ใครว่าฟี่โซนยกมือขึ้น นี่ไงนี่ไงนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ฟี่ไปไป ไปไป ไปแม่ชงอาหารให้ ไปแม่ชงอาหารให้ป้อนป้อนโอเคไหม โอ๊ยฟี่ ไม่รักละ โกรธฟี่ละ ทุกคนนี่ดูนะดูตัวแสบนะ ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ลูฟี่ อะไรอ่ะเทียน ดูฟี่ฟี่ ดูนะดูนะเมื่อกี้ก็ทำใจกันเขาตกแตกไปแล้วนะ ฟี่ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยไปเข้าที่ตัวเองเลย ฮะวันนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวก็โดนพ่อดุหรอก ฟี่
โอ้พี่
ฟี่โดนพ่อดุแล้วไปเข้าห้องตอมระวังเหยียบระวังเหยียบ ไปเข้าห้องไปแม่ไปส่ง